สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Jutamas คงสว่าง เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่ สิบแปด ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดถึงผลกระทบทางเทคโนโลยี ซึ่งวันนี้จะยกตัวอย่างเป็นรถยนต์ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อทั้ง สาม ด้านก็คือ ด้านมนุษย์และสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งด้านแรกก็คือมนุษย์และสังคม ด้านบวกก็คือสะดวกสบายต่อการเดินทาง แล้วก็เดินทางได้รวดเร็วมากขึ้น ด้านลบก็คือเกิดปัญหาการจราจรนั้นมีความติดขัด แล้วก็สุขภาพของผู้คนนั้นอาจจะแย่ลง สอง คือด้านเศรษฐกิจ ด้านบวกก็คือการคมนาคมนั้นดีขึ้น หรือแม้แต่การส่งสินค้าก็มีความสะดวกสบายมากขึ้น ผู้คนมีพาหนะในการเดินทาง ด้านลบก็คือเกิดปัญหาทางด้านคมนาคม แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นหนี้ต่อการสำหรับการซื้อรถยนต์ เนื่องจากบางคนนั้นยังไม่มีความพร้อมในการที่จะซื้อรถยนต์ สาม คือต่อสิ่งแวดล้อม ด้านบวกก็คือในปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือว่าไม่เป็นมลพิษต่ออากาศ ซึ่งในปัจจุบันก็คงจะเป็นรถไฟฟ้าที่มีเป็นมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านลบก็คือ รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยจะเกิดการปล่อยควันออกมา ซึ่งก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งจะเป็นสาเหตุหนึ่งในการเกิดภาวะโลกร้อน แล้วก็สภาพภูมิอากาศเนี่ยอาจจะแปรปรวนหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น แล้วก็ทรัพยากรนั้นอาจจะลดลง เพราะว่าเราต้องการทรัพยากรมาใช้ในการที่จะผลิตรถยนต์ให้กับคนมากขึ้น สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ